ครับพี่น้องป่าตองครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ตอนบ่ายบางวิ่งมากกับรถก็ติดน้อยๆพี่น้องเห็นบ่ เพราะตอน จะสี่ทุ่มพี่น้องเห็นบ่ครับติดบักคักเลยพี่น้องเอ้ย นี่ละป่าตองครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลาเกือบเกือบจะสี่ทุ่มแล้วพี่น้องพี่น้องเบิ่งรถติดครับ นี่แหละครับไปที่ละคืบไปที่ละศอกครับบ่แม่นได้ไปที่ละว่า พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ บักคักเลยพี่น้องเอ้ยมันติดครับมันติด นี่แหละพี่น้องมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ทุกมือทุกมือครับพี่น้องทุกมือทุกมือครับ พี่น้องเห็นไหมครับทุกมือเลยครับติด มันก็ติดจะแบบนี้แหละพี่น้อง ตอนบ่ายลงมารอบเลยครับรอบตอนไปขับมาลากลับมาก็ติดบ่หลาย มันก็บอกพี่น้องแล้วว่าตอนแรงพี่น้องเอ้ยและตอนค่ำพี่น้องบ่ต้องห่วงกับติดบักคักเลยครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเลยเลย ที่นี่คือป่าตองภูเก็ตครับ พี่คนนี้นั้นมี แต่ให้ เจ้าใจใหม่ไม่เคยพี่ ยังมาหอดซอยบางล่าเลยพี่น้องจังโดนเลยครับ เบิ่งเลยพี่น้อง ที่นี่ภูเก็ตครับที่นี่ป่าตองครับพี่น้องครับ จะหอดบ้านจักทุ่มเนาะเที่ยงคืนอีกบ่เนาะมื้อนี้ครับคงจะเป็นจะหาทุ่มแล้วพี่น้อง คงจะหาทุ่มหรือหาทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งเลยพี่น้องที่บางว่าไว้ตอนบ่ายครับตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆครับพี่น้อง เริ่มจะติดแล้วครับ อันนี้ประมาณสี่ทุ่มเกือบๆจะสี่ทุ่มแล้วพี่น้องอีกน้อยเดียวก็สี่ทุ่มแล้ว พี่น้องนี่แหละไปที่ละคืบกับไปที่ละศอก <laughs> ไม่ได้ไปที่ละว่าครับพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ละชีวิตบังอยู่ภูเก็ตเป็นจังที่แล้วพี่น้อง ถ้าขึ้นไปอยู่อุดรก็ ไข้แน่จักหน่อยพี่น้องนอนอยู่แต่ในห้องครับ นอนเปิดแอร์ครับ <laughs> พักผ่อนพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนเฮาครับเกิดมามันเลือกเกิดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเสียนจะลำบากครับชีวิตของมนุษย์ ยังบ่หอดซอยบางล่าเลยพี่น้องจังโดนเลยครับ เดี๋ยวจังใดกันได้พี่น้อง ยังมาหอดซอยบางลาเลยพี่น้องเอ้ย บางมือพี่น้องเอ้ยติดบักคักกว่านี้อีกครับบางมือครับ ทางโน้นเลยพี่น้องยังงอดซอยบางลาเลย นั่นแหละซอยบางลามันดูตรงกับจอ แอล อี ดี ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องซอยบางลา นั่นแหละ เมื่อยแขนแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยแขนแล้วครับเมื่อยแขน ที่นี่ป่าตองครับพี่น้องที่นี่ป่าตองครับ ยังมาหอดซอยบางลาเลยพี่น้องเอ้ยต้องโดนแล้วครับ เอาละพี่น้องแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ